เราสร้างโรงงานผลิตน้ำมันถั่วดาวอินคา ที่ไม่ได้มีแค่เครื่องจักร แต่เต็มไปด้วยหัวใจที่ใส่ใจทุกขั้นตอน เราเริ่มต้นจากแหล่งเพาะปลูกที่ผ่านการวิจัยว่า ดิน น้ำ และอากาศเหมาะสม ไม่มีสารเคมี ไม่มีการตัดต่อพันธุกรรม เป็นเกษตรอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์โรงงานของเราได้รับการรับรองจาก สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย เครื่องหมายฮาลาล รวมถึงการรับรองจากสถาบันมาตรฐานต่างๆ ทุกหยดของน้ำมันที่คุณได้รับผ่านการควบคุมคุณภาพอย่างเข้มงวด เพื่อให้มั่นใจว่าปลอดภัย บริสุทธิ์ และดีที่สุด เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีเริ่มจากการซื่อสัตย์ต่อธรรมชาติ และตั้งใจจริงในทุกกระบวนการ โอ้ เราไม่ได้แค่ผลิตสินค้า แต่เราผลิตความมั่นใจให้กับคนที่ใส่ใจตัวเองเหมือนคุณ